นี่คือรถที่ไม่ว่าคุณจะตัวเล็กตัวใหญ่ มือใหม่ มือเก๋า อยากขี่เบาๆ หรืออยากเอาไปขี่ touring แล้วก็พร้อมซิ่งในสนามได้เช่นกัน กับน้องเล็กคนสุดท้อง ที่จะพาคุณเข้าไปลองสัมผัสโลกของ Bonneville กับงานดีไซน์ที่ใช้งานได้ครอบจักรวาล แถมยังรองรับทุกความต้องการของผู้ครอบครอง ที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้คือ New Triumph Speed Twin 900 สวัสดีครับ ผมนิกนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ร้าน SIRICHAI MOTORSALES เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในโชว์รูม Triumph ลพบุรี คลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ไปดูนะครับ ผมเอาเจ้าพี่ใหญ่ตัวใหม่ในตระกูล Speed Twin เนี่ยรีวิวทดลองขี่มาเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือเจ้า Speed Twin 1,200 ในคลิปที่ผ่านมา แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาแล้วน้องใหม่เหมือนกันนะครับ ได้มีการอัปเกรด ได้มีการปรับแต่งนู่นนิดนี่หน่อยมา นั่นก็คือเจ้า Triumph Speed Twin 900 วันนี้ก็เอาไปขี่มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามารีวิวให้ฟังว่าอารมณ์การขับขี่เนี่ยเป็นยังไง และไอ้รถไซส์เล็กที่ใช้คำว่าเป็นน้องเล็กในตระกูล Bonneville เนี่ยเหมาะกับใคร เดี๋ยววันนี้พาไปชมครับ เริ่มกันที่ที่มาที่ไปของเจ้า Speed Twin เป็นรถคลาสสิกแหละ แต่ว่าถูกวาง position ตัวมันเองเนี่ยให้สามารถขี่ในความเร็วที่สูงได้หน่อย ชื่อมันก็เลยเป็น Speed นะครับ ชื่อแต่ก่อนเนี่ยมันคือ Street Twin เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็น Speed Twin ก็คือจะใส่พวกอุปกรณ์ส่วนควบของแต่งจากศูนย์มาเนี่ยในลักษณะของ High Performance หน่อยนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 บล็อกเครื่องนั่นก็คือ 900 แล้วก็ 1,200 ทั้ง 2 ตัวนี้ใช้บล็อกเครื่องตระกูล Bonneville ทั้งคู่เลยนะครับ ผมถึงบอกว่าเนี่ยมันคือน้องเล็กสุด เป็นจุดเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนในสายคลาสสิกของ Triumph ในตระกูล Bonneville ไม่รวมพวก 400 cc นะ เครื่องยนต์นะครับหัวใจหลักของเจ้า Speed Twin 900 คันนี้ก็ต้องบอกว่าใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับเจ้ารุ่นพี่อย่าง Bonneville T100 ที่เป็นเหมือน iconic ของ Triumph นั่นก็คือเครื่องยนต์ 2 สูบ 900 cc รหัส HT นะครับหรือรหัส High Torque นั่นเองก็ตามชื่อมันเนาะ High Torque หมายถึงว่าเน้นที่แรงบิด เน้นที่รอบต้น ตัวนี้ก็ถูกยกจากตัวของรุ่นพี่อย่าง Bonneville T100 เนี่ยมาใส่เลยในตัว Speed Twin เครื่อง 900 หรือเครื่อง Bonneville ที่ใช้ใน T100 เนี่ยมันจะถูกใช้ใน Speed Twin 900 ใช้ใน Bonneville T100 ใช้ใน Scrambler 900 นะครับประมาณนี้ถูกใช้อยู่ใน 3 เครื่อง 3 ตัว เครื่องยนต์นะครับแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 65 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ 80 นิวตันเมตรประมาณ 7,000 กว่ารอบนิดๆนะครับตัวเลข CC ตัวเลขแรงบิดแรงม้าเนี่ยจะพอๆกันกับ generation ก่อนหน้านะครับแต่ว่าตัวที่เปลี่ยนมาจริงๆในเครื่องยนต์ลูกนี้ก็คือผ่านมาตรฐานยูโร 5 พัทเรียบร้อยแล้วเตรียมจะขึ้นไปยูโร 6 ตามมาตรฐานของยุโรปแล้วนะครับตัวนี้ก็ถูกพัฒนานะครับในเรื่องของมาตรฐานไอเสียเปลี่ยนไปเรียบร้อย เครื่องยนต์เครื่องใจไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ก็คือเปลี่ยนมานั่นแหละเนาะแต่ส่วนที่มันปรับปรุงมาอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนรุ่นพี่ Speed 1,200เลยก็คือใส่กล่อง IMU 6 แกนมาให้ก็คือกล่องวัดองศานะครับแล้วก็พ่วงฟังก์ชันเด็ดมาที่คู่กับกล่องนี้เลยก็คือ Cornering ABS ภายใต้ภาพลักษณ์ของ Triumph เนี่ยนะครับมันใส่ IMU มาให้เนี่ยถ้าไปดูในตระกูล High Performance ของมันนะจะมีทั้งไอตัว Street Triple 765 Street Triple 1200เนี่ยมันสามารถใส่ Lift Control ใส่ Launch Control ใส่ Cornering ABS IMU มันทำได้ แต่ว่าเขาไม่ได้หยิบฟังก์ชันเหล่านี้มาใส่ในรถตระกูลคลาสสิกของเขา เพราะเขาอยากให้ผู้ขับขี่เนี่ยเพลิดเพลินกับการขับขี่ โดยที่ไม่ต้องมีระบบจุกจิกมากวนใจทำให้มันเสียสมาธิในการขับขี่รถคลาสสิกเราไม่ได้ต้องการ performance ขนาดนั้นนะครับเอาเท่าที่ใช้ได้จริงๆ แล้วเจ้า Cornering ABS เนี่ยมันเพียงพอกับการใช้งานแล้วนะครับรถมันมี traction control มี ABS แล้วก็มี Cornering ABS มาให้มีโหมดมาให้ 2 โหมด road lane ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานแล้ว Triumph มองแบบนี้นะครับแต่ถามว่ามันใส่เพิ่มเติมไปได้อีกไหมผมว่า Triumph มันทำได้แต่แค่ไม่ใส่มาเฉยไม่รู้จะใส่มาทำไมแค่นี้ก็พอแล้ว ในส่วนของของติดรถที่ให้มานะครับก็ตามสไตล์ Triumph ไม่ติดแบรนด์อะไรก็ต้องติดมาให้สักอย่างหนึ่งอย่างเจ้า Speed 900 เนี่ยก็ให้เป็นช็อคอัพหน้าหลังเป็น Marzocchi มาเป็นเกรดใช้งานช็อคหลังเป็น sub tank ด้วยนะครับแล้วก็ตัวสเปคเนี้ยเป็นเกรดเนี้ยสเปคสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเป็นสเปคที่ใช้งานได้ครอบคลุมทุกการใช้งานแล้วกันที่เหลือก็ไปปรับตั้งเอาไปเซตเอาเองก็มีมาให้เซตได้นิดหน่อย ส่วนเบรกในตัว Speed 900 ไม่ได้ตีแบรนด์อะไรมาให้นะครับถ้าไปดูรุ่นพี่อย่าง 1,200เนี่ยจะให้ทั้ง Brembo ตัวเทพเลยให้ล้อหน้ามานะครับแต่ของ Speed 900 เขามองแล้วว่าสมรรถนะ performance ระดับนี้เอาเบรกแบบนี้ไปแล้วให้ค่าตัวมันถูกลงดีกว่านะครับก็เลยไม่ได้ตีแบรนด์อะไรติดมาให้ใน Speed 900 แต่ก็ไม่มีปัญหานะหลังจากที่ไปทดลองขี่มาแล้วทั้งช็อคอัพทั้งตัวระบบเบรกเองเนี่ยกับรถไซส์เนี้ยสเปคเนี้ยผมว่ามันเพียงพอแล้วนะครับมาถึงกันที่sizing กันบ้าง ตรงเนี้ยก็ถือว่าเครื่องยนต์เอยก็เอามาจาก T100 ฟังก์ชันก็ได้มาจาก Speed 900 นะครับระบบเบรกก็เอาไปอัปเกรดเอาไปเพิ่มเติมกันได้แต่จุดเด่นจริงๆของรถตระกูล Speed Twin แล้วก็ยิ่งเป็นตัว 900 ด้วยเนี่ยผมไม่อยากพูดคำนี้มันเป็น Bonneville ที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดแล้วกัน เป็นรถตระกูล Bonneville ที่ราคาเข้าถึงง่ายใช้คำนี้มันราคาอยู่ที่ 399,000 บาท ในขณะที่รุ่นพี่มัน 4 up 5 up 6 up ไปแล้วนะครับตัวนี้ได้เครื่อง 900 นะครับได้สเปคตามที่ว่าในราคา 390,000 เท่านั้น พอราคามันเข้าถึงง่ายแล้ว คนก็จะมองว่าเฮ้ยแล้วมันขี่ง่ายด้วยไหมนะครับก็ต้องบอกว่านี่แหละคือจุดเด่นของ Speed 900 น้ำหนักตัวมันอยู่ที่ 216 โล ไปเทียบกับ T100 จะเบากว่า T100 อยู่ 10 โล และยิ่งเป็นรถที่เตี้ยเบาะเนี่ยสูงแค่ 78 เซนเท่านั้น ก็ยิ่งทำให้ตัวมันเตี้ยลงไปอีกนะครับน้ำหนักตัวมันเลยลงไปอยู่ต่ำไอ้ 216 โลรถต่ำๆแคบๆแบบนี้ เลยกลายเป็นว่าพอค่อมลองขี่ลองตั้งตรงเข้าจริง ๆ ความรู้สึกมันเบากว่าตัวเลขนะครับก็ผมก็เลยมองว่าถ้าคนที่อย่างผมเนี่ยสูง 180 เนาะค่อมแล้วเหลือบานเลย ก็เลยลองเอาไปให้น้องที่สูงประมาณ 150 ไปปลายๆ160 ต้นๆ ลองค่อมลองตั้งดูเนี่ยสรุปว่าง่าย ทั้งเรื่องของน้ำหนักเอง ทั้งเรื่องของส่วนสูงเอง ผมเลยมองว่า Speed สร้างมาสำหรับคนที่อยากสัมผัส Triumph นะครับเพราะมันเป็นตัวที่หลาย ๆ อย่างมันเหมาะกับการเริ่มต้นเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขแล้วก็สเปคคร่าวๆต่อมาในส่วนของเรื่องอารมณ์การขับขี่ เรื่องอารมณ์ของการขับขี่เนี่ยต้องบอกว่าผมแยกไม่ออกระหว่าง generation ก่อนหน้าหรือ generation เนี่ยที่บอกว่ามันใหม่เหมือนกับที่ตัวเลขมันฟ้องเลยครับคือเครื่องเดียวกับ T100 ความรู้สึกก็น่าจะใกล้เคียงกับ T100 แต่มันจะแรงมันจะตืดกว่าหน่อยตรงที่ว่าน้ำหนักตัวมันเบากว่า10 โลก็ทำให้น้ำหนักต่อแรงม้าเนี่ยมันน้อยลงถูกไหมครับก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนสนุกกว่าแต่ก็ยังคงอารมณ์เดิม Speed Twin เนี่ยผมเอาไปลองขี่เนี่ยรู้เลยว่าทาง Triumph จงใจอยากทำให้มันรู้สึกนุ่มนวลอยากทำให้มันรู้สึก Friendly User ขี่ง่ายผมไม่ได้ลองในส่วนของโหมด rain เลยนะก็ลองโหมดเดียวคือโหมด road นะครับก็คือให้มันแรงที่สุดนั่นแหละให้มันใช้ได้เต็มประสิทธิภาพของมันมากที่สุดก็ยังรู้สึกว่าการขับขี่อยู่ในความปลอดภัยนะครับบิดมันตามมือแต่ว่ามันไม่ได้กระชากรุนแรงเหมือนตัวเครื่อง 1,200 บางทีอาจจะเผลอกระตุกเกินเบอร์ไปหน่อยก็ยังไม่ได้รู้สึกต้องหงายหลังหรือว่าไม่ได้รู้สึกมันกระชากเกินไปจนแขยงจนจับครั้งแรกแล้วรู้สึกกลัวมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นผมก็เลยมองว่าเจ้า Speed Twin เนี่ยถ้าเน้นขี่นุ่มๆนะครับเกียร์1 2 3เนี่ยกำลังมันมาเกียร์4เกียร์5มันเริ่มไหลแล้วเพราะว่าเอาไปลองก็มีบางจังหวะที่ชูดไปนะครับ1 2 3ไปถึงเกียร์3เนี่ยได้150เกียร์4เนี่ย150พอเติมเนี่ยเติมจนสุดคันเร่งแล้วยังรู้สึกว่า เกียร์4เป็นต้นไปคือระยะไหลของรถคันนี้แล้วนะครับในโมเดล Euro 4 ปี 18 มั้งถ้าจำไม่ผิดผมเคยเอาไปสมัยนั้นห้าวก็ไปขี่ทำ top speed มันได้อยู่ประมาณ170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นแต่ว่าระยะหากินของมันจริงๆก็คืออาจจะวิ่งออกทริปสัก120เนี่ยแล้วเร่งแซงสัก130ผมว่ามันกำลังทำได้ดีในย่านนี้กำลังสนุกในย่านนี้เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ประมาณนี้นะครับส่วนเกียร์5เนี่ยเอาไว้ไหลเกียร์4เนี่ยเอาไว้ไหลละเอาไว้ยืนระยะไกลๆละนุ่มๆถ้าใครเคยขี่T120มาเคยขี่ Speed 1,200มาจะรู้สึกว่าถ้าชอบดึงๆคันนี้จะดูอึดอัดแต่ถ้าใครที่อึดอัดกับการที่ต้องคอยคุมคันเร่งคอยล็อกคันเร่งระแวงกับกำลังรถตลอดเวลาจะชอบคันนี้แต่ว่าไอ้คำว่านุ่มเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเบานะผมก็ไปทำอัตราเร่ง0ถึง150มาให้ดูก็ถือว่าแรงอยู่ในระยะใช้งานแล้วกันเหมาะสมกับเครื่องยนต์ 900 cc feeling การขับขี่นะครับก็เข้าใจว่ารถเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้ในเมืองเป็นหลักแต่ผมก็ไม่เคยบอกหรอกว่ารถราคาเกือบครึ่งล้านมันจะถูกจำกัดไว้ใช้แค่ในเมืองก็ลองขี่ออกไปรีวิวไกลๆนะครับในความเร็วที่แตกต่างรวมถึงได้มีโอกาสขี่ในเมืองด้วยเจ้า Speed Twin 900 อยากให้ย้อนกลับไปดู 1,200 1,200 ผมก็อวยไว้ว่ามันขี่ได้นะครับมันขี่ดีไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือว่าจะขี่ในเมืองมันทำได้ไอ้ตัวนี้มันก็จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับหนำซ้ำตัว body มันจะควบคุมง่ายกว่าด้วยในเรื่องของน้ำหนักที่เบากว่าแล้วก็ตัวถังเนี่ย12 ลิตรเนี่ยค่อนข้างแคบมัน grip ง่ายมันนั่งง่ายขี่สบายมากกว่าแล้วก็คนที่บางทีอาจจะไม่สูงมากจะชอบด้วยเพราะมันลงได้เต็มเท้ามันมั่นใจมากกว่าตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่อง feeling การขับขี่โยกซ้ายโยกขวาถนัดเลยแหละใช้คำว่าเหมาะสมกับการควบคุมแบบต้องการความคล่องตัวสูงเรื่องระบบเบรกระบบช็อคอัพอย่างที่ผมบอกเป็นพวกลิ้นจระเข้กินอะไรก็แยกไม่ออกไอ้นี่เค็มเกินไอ้นี่เปรี้ยวไปไม่ได้ขนาดนั้นแต่พอไปลองใช้จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรในช็อคอัพในระบบเบรกที่มันให้มากับเครื่องยนต์น้ำหนักตัวรถขนาดนี้มีโอกาสไป ขี่ทางลูกรังเบาๆเนาะก็รู้สึกว่ามันก็ไปของมันได้นะครับไม่ได้เสียอาการกึกกักกึกกักควบคุมยากในทางที่แตกต่างกัน ไปโดดคอสะพานไปเหยียบคอสะพานมันก็ยุบอยู่ในระยะที่ไม่ได้ย้วย แล้วก็ไม่ได้แข็งจนกระด้าง ตรงนี้ผมก็มองว่าไหนๆมันให้มาซอกชี่มาแล้วไม่ต้องไปอยากได้อย่างอื่นแล้วครับดีกว่าไม่ตีแบรนด์อะไรมาให้เลยเนาะ <laughs> ใช้ได้ของดีแล้วกัน จุดที่มันขัดใจผมก็เหมือนไอ้ Speed 1,200เลยนะครับคือจอสีจอดิจิตอลมันถูกอัปเกรดมาแล้วตัวนี้เหมือนเรือนไมล์ตัวเดียวกับ Speed 1,200เลยไม่ติด Speed 1,200ผมอาจจะตินิดนึงว่าเอามันน่าจะเป็นเรือนไมล์คู่เนาะเหมือนของ T120ก็น่าจะดูคลาสสิกดีแต่ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้สมเหตุสมผล Speed 900 ก็ไม่เป็นไรนะครับใช้อะไหล่ร่วมกับรุ่นอื่นๆที่เป็นจอดิจิตอลแต่นี่ครับ USB-C ติดมาให้ชาว Triumph ดีใจมากติดไว้แม่มข้างจอเลยตรงนี้ก็ว่างไม่ติดตรงนี้ก็ว่างไม่ติดหรือไม่ต้องติดมาให้ก็ได้ถ้าติดมาตรงนี้นะครับเก็บไปเลยแต่มันก็เป็นจุดติเนาะสายใช้งานก็สายฟังก์ชันก็แบบมันก็น่าจะใช้งานได้ง่ายสะดวกแต่สาย emotion ก็อาจจะแบบโอ้โหเกะกะจังเลยแกะออกไปก็น่าจะต้องเอารูอะไรยัดสักอย่างหนึ่งข้อติเดียวที่เหลือถ้าคนเข้าใจ Triumph เข้าใจสไตล์รถจะชอบ Speed 900 ต่อมานะครับแล้วใครล่ะที่จะชอบมันนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปช่วงแรกเนาะด้วยเครื่องยนต์ที่มัน friendly user น้ำหนักตัวที่ไม่มากตัวรถที่ไม่ได้สูงมันเหมาะกับคนที่อยากเริ่มต้นอยากสัมผัสความเป็น Triumph เริ่มที่ตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังคุณสามารถลากยาวเต็มประสิทธิภาพได้เลยถ้าเกิดคุณมีpain point ว่าเอ้ย T100 จะหนักไปหรือเปล่า Scrambler ท่อข้างจะร้อนไหม Speed Twin แก้ปัญหาแก้pain point ของทั้ง2ตัวถ้าเป็นสายเหตุผลนะแต่ถ้าเป็นอารมณ์ Scrambler มันต้องท่อคู่เว้ยก็ไปเอา Scrambler Bonneville มันต้องเป็น T100 ดิวะก็ไปเอา Bonneville ถ้าอยากได้ใช้งานง่ายเริ่มต้นได้แทบจะทุกเพศทุกวัยเนี่ยผมขอแนะนำเป็น Speed 900 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นจุดเด่นจริงๆแล้วก็ใครที่กำลังมองหารถสไตล์นี้อยู่น่าจะชอบนั่นก็คือมันเป็นรถสไตล์กลางๆคำว่ากลางๆคือมันไม่ได้โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่งมันคือ modern classic ที่มีค่าความกลางอยู่ในกราฟถ้าเป็นกราฟก็คือมันกระจุกอยู่ตรงกลางเลยนะครับไม่ได้เด่นไปทางใดทางหนึ่งดังนั้นถ้าคุณไปใส่แฮนด์หมอบมันจะเป็น cafe racer ให้คุณได้เลยทรงนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มนะครับใส่แฮนด์หมอบหาโม่งก็ได้มาใส่อันนึงผมเคยเห็นคนแต่งอยู่ทีใช้ก็เคยแต่งสมัยเป็น Street Twin เคยแต่งเป็น cafe racer อยู่ใส่แฮนด์หมอบใส่โม่งปุ๊บคุณเป็น cafe racer ได้เลยไม่เอาไม่ชอบซิ่งชอบลุยยางเส้นเดิมหมดคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นล้อซี่นะคุณไปซื้อยาง Pirelli MT 60เอามาใส่ได้เลยมันกลายเป็น Scrambler หรือถ้าเกิดใครอยากไปให้สุดไปเบิกท่อ Scrambler มายัดข้างๆก็ได้เพราะว่าเบื่อทรงนี้แล้วเอาล้อซี่ลวดมาใส่ดัดนู่นนิดนี่หน่อยนะครับมันก็สามารถกลายเป็น Scrambler ให้คุณได้หรือว่าใครอยากจะเอาไปรังสรรค์ในรูปแบบในสไตล์ของตัวเองเนี่ยมันสามารถทำได้เลยด้วยความที่มันเป็นรูปทรงกลางๆแบบนี้คนที่ชอบการแต่งรถหรือคิดว่าจะแต่งรถในอนาคต Speed Twin อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคุณสำหรับใครที่ดูรีวิวนี้แล้วคาใจขัดใจหรือยังสงสัยนะครับเชิญที่ Triumph ลพบุรีร้าน SIRICHAI MOTORSALES เรามีให้ลองทั้งเจ้า Speed 900 แล้วก็ Speed 1,200 เอาเข้ามาใหม่ทั้ง2รุ่นให้ลองได้ทั้งคู่เลยนะครับประกอบการตัดสินใจจะลองใกล้จะลองไกลสิริชัยไม่เคยหวงติดต่อเข้ามา walk in เข้ามาเราพร้อมให้บริการนะครับลองมาดูซิว่าสิ่งที่ผมลองขี่มาแล้วมาพูดให้ฟังเนี่ยมันเป็นจริงไหมนะครับหรือว่า มีส่วนใดเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับใครที่ชอบคลิปลักษณะนี้รบกวนกดไลค์กดหัวใจกดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับเราจะออกคลิปรีวิวรถถ้าเป็นไม่ได้นะไม่ติดอะไรก็อาจจะเดือนละ 2-3 ครั้งนะครับฝากติดตามไว้ด้วยยังไงวันนี้สวัสดีครับ